สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังออกอากาศนะคะในหลากหลายรูปแบบช่องทางเลยนะคุณผู้ฟังจะได้สะดวกในการติดตามเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง YouTube นะคะRMUTP Live ทาง Facebook RMUTP Live นะคะแล้วก็ผ่านทางเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวสาระทางวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการกับสิ่งรอบตัวดีๆที่วันนี้แม่โควิดมีมาฝากกันคุณผู้ฟังสามารถติดตามกันได้ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะก็มีเรื่องราวที่อยากจะมาแบ่งปันกันนะคะเป็นเรื่องราวของการที่เราเนี่ยมักจะได้ยินคำคำนี้คือคำว่า Home cooking Home cooking เราได้ยินกันมานานมากเลยนะถ้าย้อนไปสัก10ปีก่อนนะคะอาจจะ ก็โอเคนะคะเข้าใจ พอที่จะรู้บ้างว่าเป็นเรื่องราวกับอะไรแต่อาจจะไม่อินแต่พอช่วงมีโควิดและหลังโควิดคิดว่าหลายๆคนหลายๆบ้านคงจะอินกับคำว่า Home cooking นั่นก็คือการทำอาหารที่บ้านนะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะอยู่กันแต่ในบ้านนะแล้วก็อยู่กันเป็นระยะเวลานานด้วยที่เราจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองและดูแลสุขภาพคนในครอบครัวของเรานะคะจากในส่วนของตัว ไวรัสนะคะโคโรนา 19 เนี่ยการที่จะทำอาหารนะคะใน รูปแบบที่ทำอาหารที่บ้านจริงๆแล้วเนี่ย เป็นการกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องทานข้าวนะส่วนใหญ่เลยหลักๆก็จะทานกัน3มื้อเช้ากลางวันเย็นและระหว่างวันอีกใช่ไหมคะอ่ะ คราวนี้เนี่ยการทำอาหารจึงเป็นหนึ่งกิจกรรมหลักๆเลยนะคะของ ทุกคนนะคะบนโลกใบนี้นะคะที่จะทำอาหารใน หลายๆกิจกรรมนะคะอาจจะเป็นกิจกรรมยามว่างนะคะหรือจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ว่างละเป็นหลักๆเลยนะคะก็จะมีเรื่องราวของการทำอาหารเข้าไปเกี่ยวข้องและการทำอาหารที่บ้านก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ณตอนนี้สามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านนะเพราะว่าเรามีช่องทางในการติดตามหลากหลายไม่ใช่แค่ว่าพอเราทำอาหารที่บ้านแล้วเราจะไปนำเสนอให้คนอื่นรู้จักให้คนอื่นกินอย่างไรนะคะเหมือนสมัยก่อนอาจจะต้องเปิดร้านอาหารนะคะเปิดภัตตาคารนะคะ ณตอนนี้นะคะก็มีไม่ว่าจะเป็นหลายช่องทาง จะผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าจะผ่านทางแอปทางด้านสั่งอาหาร Delivery ก็สามารถที่จะทำให้การที่เราทำอาหารที่เหมือนเคยเป็นกิจกรรมยามว่างเนี่ยเป็นกิจกรรมหลักๆเลยก็เป็นได้ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการทำอาหารแบบ Home cooking กันมากขึ้น มีช่องทางนะคะของการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามการทำอาหารอาจจะเพื่อช่วยในเรื่องของการให้ความรู้ของการทำอาหารให้ข้อมูลหรือทำขายหรือทำเพื่อ ให้มีในส่วนของเป็นการโปรโมทของเมนูอันนี้ที่เราคิดค้นขึ้นหรือจะเป็นเมนูที่มีมาอยู่แล้วแล้วเราทำได้อร่อยมีสูตรที่อร่อยอยากจะมาแบ่งปันกันอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ณตอนนี้นะคะก็คิดว่าต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฮอตฮิตไม่แพ้เรื่องอื่นๆแน่นอนค่ะก็คือการทำอาหารแบบ Home cooking ค่ะดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยจะมีเรื่องราวนะคะของการทำอาหารแบบ Home cooking เนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังกัน ก็มีเริ่มด้วยข้อดีก่อนเลยดีกว่านะคะการทำอาหารเองที่บ้านแบบบ้านๆเลยนะเราทำที่บ้านนะสไตล์เราจะมีข้อดีอะไรบ้างข้อดีแรกเลยถ้าเราทำอาหารที่บ้านนะคะอันนี้เน้นแนวทำอาหารที่บ้านเพื่อวัตถุประสงค์ในการดูแลตัวเองและดูแลคนในครอบครัวนะคะก่อน ถ้าทำแล้วเนี่ย ก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นยังไงนะคะเวลาเราทำกับข้าวทานเองเราก็จะสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบ ที่สดที่สะอาดที่ปลอดภัยแล้วก็องค์ประกอบต่างๆรวมถึงเครื่องปรุงต่างๆใส่ในปริมาณที่ พอเหมาะกับความที่จะได้รับในปริมาณสัดส่วนของเครื่องปรุงเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายก็มีการนะคะที่จะเลือกใช้ในส่วนของเครื่องปรุงรสไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วยเพิ่มรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนมีผลกับสุขภาพในระยะยาว ยิ่งถ้าเป็นอาหารกลุ่มทอดก็จะใช้น้ำมันนะคะที่ไม่ได้เป็นน้ำมันเก่านำมาทอดซ้ำ ก็ทำให้หลีกเลี่ยงในส่วนของเรื่อง anti aging นะคะหรือสารพวกสารที่เป็นสารอนุมูลอิสระแล้วก็เราก็จะได้ ไม่ต้องไปเสี่ยงนะคะที่จะเกิดโรคต่างๆหรือการสะสมของอนุมูลอิสระหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ตกค้างมากับวัตถุดิบเครื่องปรุงนะคะที่ไม่สะอาดไม่ได้ดูแลได้ดีเท่ากับทำเองที่บ้านเนี่ยปนมากับอาหารที่เราทานหรือในบางครั้งนะคะเราต้องทำอาหารให้กับคนแก่นะผู้สูงอายุ เด็กเล็กคนท้องนะคะหรือว่าคนที่กำลังลดน้ำหนัก ก็สามารถที่จะดูแลในองค์ประกอบสัดส่วนของอาหารต่างๆที่เราทำถ้าเราทำแบบกินเองที่บ้านหรือ Home cooking นะก็มีผลต่อสุขภาพแน่นอนค่ะข้อดีข้อที่2ถ้าทำอาหารกินเองแบบบ้านๆก็ช่วยประหยัด ประหยัดยังไงช่วยประหยัดเพราะว่าเวลาเราทำนะคะเราก็อาจจะต้องทำในปริมาณที่เยอะ นะคะแล้วก็มีทานกันหลายคนแต่เรื่องของประหยัดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยนะคะที่บางครั้งเนี่ยการทำอาหารเองที่บ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนเอ๊ะเหมือนแพงกว่าไปซื้อทานเลยนะคะอาจจริงๆมีหลายปัจจัยของแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป อาจจะเป็นเนื่องด้วยสมาชิกในการที่จะทานอาหารร่วมกันถ้าเราทำอาหารทานเองในปริมาณที่มากสมาชิกน้อยก็อาจจะดูไม่มีความ balance หรือในเรื่องของการทำอาหารเองและเราใช้วัตถุดิบที่ดีใช้องค์ประกอบที่เยอะก็อาจจะเทียบกับ1 portion 1สัดส่วนบริโภคเมื่อเราซื้ออาหารแบบนี้จากข้างนอกเนี่ยที่แพงกว่า แต่ก็ได้มาซึ่งคุณประโยชน์แล้วก็ในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆที่มีความหลากหลายที่ตอบโจทย์กับเราเนี่ยมากกว่านั่นเองซึ่งก็บอกว่าในเรื่องของการทำอาหารกินเองเนี่ยมีข้อดีข้อเสียที่เราอาจจะต้องมาเวทกันเองนะคะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบ้านตามแต่ละคนนั่นเองก็ต้องบอกว่าข้อดีเลยช่วยให้เรา วางแผนได้ดีนะคะเก่งคำนวณนะคะและในบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำอาหารนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปนั่งในร้านอาหารที่มีราคาอาหารสูงๆนักก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดได้เช่นเดียวกันในส่วนของการทำอาหารเองนะคะอาจจะไม่มีเรื่องของการบวก VAT บวก Service Charge ไม่มีค่าขนส่ง แต่เราก็บางครั้งเราทำอาหารเองที่บ้านเนี่ยเราอาจจะลืมมองว่าเราใช้ไฟหรือเปล่าเราใช้น้ำหรือเปล่านะคะเรื่องของค่าในการกำจัดขยะอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดอย่างที่บอกไปหลายๆปัจจัยรวมกันนะคะเรื่องของการไม่มี VAT การ service charge หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สามารถจะ มาชั่งถึงความสมดุลของกันได้นะคะอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ ในการที่จะดูว่าเอ๊ะอันไหน ยังไงดีกว่ากันนะคะให้มีความหลากหลายแล้วก็ให้มีความสมดุลแม่ครัววิทย์คิดว่าอันนั้นน่าจะดีกว่ามาข้อดีข้อที่3นะคะเมื่อทำอาหารแบบ home cooking ทำเองกินเองจะช่วยฝึก skill ในการทำอาหารเผลอๆฝึก skill ในการเป็นเชฟและค้นพบตัวเองได้เลยว่าอ้าวเราก็มีทักษะเราก็มีฝีมือในการทำอาหารนี่นานะคะถึงได้บอกคุณผู้ฟังว่าในช่วงหลังจากที่เราผ่านช่วง ที่เราต้องเผชิญกับ ไวรัสโคโรนาไวรัส 19 หรือโควิด -19 เนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่าหลายๆคนนะคะเจอตัวตนใหม่นั่นก็คือการเป็นเชฟการทำอาหารแล้วก็ไปได้ดีไปได้สวยด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าการทำอาหารในแต่ละครั้งนะคะแรกๆอาจจะไม่มีความมั่นใจ แต่ให้ลองเข้าครัวบ่อยขึ้นฝึกทำซ้ำรู้จักปรับปรุงแก้ไขแก้ปัญหามีความคิดสร้างสรรค์รูปแบบในการนำเสนอมีความสนใจในเรื่องการทำอาหารแล้วก็รับรองค่ะว่าไปได้สวยแน่นอนถ้าคิดจะเอาจริงเอาจังทางด้านนี้ ข้อดีต่อมานะข้อดีของการทำอาหารเองคือ ดีเทลเยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครว่าอยากกินอะไรนะคะอยากกินถ้าเป็นเราอยากกินไปร้านอาหาร แล้วเขามีเมนูนี้เรา detail เยอะมากอันนี้ไม่เอาอันนี้เอาออกขอเปลี่ยนเป็นเนื้อนี้ได้ไหมผักอันนี้ฉุนเราไม่ชอบเอาออกขอเปลี่ยนอันนั้นได้ไหม อาจจะ ไม่ได้ดังที่เราขอไปแต่ถ้าเราทำเอง detail เยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครว่านะคะแต่ขอให้ทานได้ก็แล้วกันนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของการทำอาหารทานเองในบางครั้งเนี่ยข้อดีมากกว่านั้นคือเราอาจจะค้นพบความลงตัวความที่ใช่ ของวัตถุดิบหรือ detail ที่เราปรับเปลี่ยนเนี่ยขึ้นมาแล้วได้เป็นอาหารที่มีรสชาติถูกปากหรือเป็นเมนูใหม่เลยก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะคะที่เราจะได้เจอจากการทำอาหารกินเองอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องราวของการทำ อาหารกินเองการทำที่บ้านเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายแก้เครียดบำบัดความเหงาความเศร้าความเครียดไปได้ก็หลายๆคนก็บอกบางทีทำอาหารเนี่ยเครียดมากนะคะก็คือถ้าต้องตั้งใจนะคะหรืออย่างในรายการการแข่งขันการประกวดเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนะว่าคนทำอาหารเนี่ยสามารถที่จะเกิดความเครียดจากการทำอาหารนั้นได้ก็เพราะอยู่ใน สภาวะการที่ต้องใช้ ความเครียดแรงกดดันในการประกอบอาหาร แต่ถ้าทำอาหารที่บ้านแบบ Home cooking ในวันสบายๆนะคะในการที่เราจะต้องดูแลครอบครัวก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดได้ ซึ่งได้รับการวิจัยเลยนะคะว่าการทำอาหารกินเองเนี่ย เป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์แล้วว่าช่วยบำบัดจิตใจผู้ที่ทำอาหารนั้นให้ดีขึ้นได้ โดยสถาบันดูแลสุขภาพหลายแห่งก็เลือกใช้การทำอาหารในการบำบัดผู้ป่วยโรคซึมเศร้าวิตกกังวลและก็ผู้ป่วยทางจิตอื่นๆเพราะการทำอาหารช่วยให้เราโฟกัสอยู่กับปัจจุบันทำให้มีสติกับสิ่งตรงหน้าช่วยคลายความกังวลแล้วก็คลายกับสิ่งที่เรายึดติดกับเรื่องในอดีตหรือเรื่องที่วนเข้ามาในหัวเรา วนๆซ้ำๆเรื่อยๆซึ่งก็กิจกรรมการทำอาหาร Home cooking นี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยบำบัดจิตใจให้ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าข้อดีของการทำอาหารเองการทำแบบ Home cooking เนี่ย อันนี้ยังพูดถึงแค่ในเรื่องของการทำอาหารเองแบบที่บ้านในครอบครัวอย่างที่บอกดูแลครอบครัวนะคะยังมีข้อดีขนาดนี้เลย แล้วบางคนเนี่ยที่ค้นพบช่องทางในการทำอาหารเองที่บ้านนะคะ เพื่อให้เป็นอาชีพสร้างรายได้ได้ก็จะมี ข้อดีเพิ่มมากขึ้นอีกนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองข้อดีนะคะก็มีข้อดีที่หลากหลายและถามว่ามีข้อด้อยไหมนะคะก็มีข้อด้อยเช่นเดียวกันนะคะก็ซึ่งมีความแตกต่างกันไปนะคะของคนที่ทำอาจจะเจอในเรื่องของข้อดีข้อด้อยเนี่ยที่อาจจะ ไม่ซ้ำกันนะคะหรืออาจจะมีข้อหลักๆเนี่ยซ้ำกันบ้างแต่บางข้อเนี่ยก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของช่วงแรกสำหรับรายการแม่ครัววิทย์ในวันนี้ช่วงที่2นะคะจะเป็นเรื่องราวอะไรวันนี้มีเมนูอาหารมีสูตรอาหารมาฝากกันค่ะเพราะว่าเป็นในเรื่องของ Home cooking เราก็จะต้องทำอาหารอร่อยๆกันเองที่บ้านได้สักหนึ่งเมนูค่ะ ฝากติดตามค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะในวันนี้เปิดครัวหัววิทย์ของเรานะคะก็มีเคล็ดลับนะคะของการทำอาหารกินเองที่บ้านมาฝากกันโดยเคล็ดลับนี้เนี่ยก็ต้องมี เมนูอาหารสักหนึ่งเมนูนะคะประกอบไปด้วย ก็เมนูอาหารที่เลือกมาในวันนี้นะคะเป็นเมนูอาหารที่เราอาจจะ คุ้นชินกับการทานนอกบ้านมากกว่าอาจจะเป็นพบเจอได้ทางในสตรีทฟู้ดตามร้านอาหาร ก็มีความนิยมในหลากหลายเชื้อชาตินะในทางแถบเอเชียเราเนี่ยก็นิยมและก็คิดว่าถ้าทางฝั่งอื่นตะวันตกนะหรือชาวต่างชาติมาได้ลองชิมเนี่ยก็ต้องมีความชอบในเมนูนี้เช่นเดียวกัน นะอย่างที่บอกนะคะก็มีทั้งความพูดถึงความชอบมีได้ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบถ้าใครจะไม่ชอบอาหารเมนูนั้นๆไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะเพียงแต่อาจจะต้องมีการบอกกันไปว่าการทานอาหารในรูปแบบแบบนี้เนี่ย ควรที่จะทานอย่างไรบ้างถึงจะทำให้ได้รับ อรรถรสเต็มๆจากเมนูอาหารนั้นๆนะเพราะว่าแต่ละเมนูก็เป็นเมนูที่แตกต่างกันไปความคุ้นชิน การอยู่ในแต่ละภูมิประเทศนะคะก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของอาหารการกินอยู่แล้วนะคะ วัตถุดิบที่ขึ้นนะคะอย่างในบ้านเรานะคะอาจจะขึ้นได้หลากหลายในต่างประเทศเนี่ยพอเจอฤดูหนาวเข้าพืชบางชนิดก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะคะนั่นก็อาจจะเป็นความแตกต่างกันนะคะของวัตถุดิบนะแล้วก็องค์ประกอบในการนำมาประกอบอาหารนั่นเองก็ไม่แปลกถ้าจะทานอาหารแล้วชอบหรือไม่ชอบนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรากลับมาดูเมนูอาหารที่จะทำเองแบบ Home cooking วันนี้ง่ายๆที่แม่ครัววิทย์นำมาฝากกันแล้วกันนะคะ ในวันนี้เนี่ยขอนำเสนอเมนูโปรดของตัวเองเลยนะหนึ่งเมนู นั่นก็คืออส่วนหอยนางรมนั่นเองจริงๆก็ทำได้ทั้งอส่วนที่เป็นอส่วนทะเลนะคะจะเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ หอยแมลงภู่อันนี้ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ทำอส่วนได้แต่วันนี้ขอนำแบบ original เลยแล้วกันนะคะเป็นเอาอส่วนหอยนางรมมาฝากกันค่ะอย่างที่บอกไปนะหลายๆคนคงคุ้นกับเอ๊ะเราไปนั่งทาน street food ตามร้านอาหารเราก็จะเห็นอส่วนหลายๆคนก็แบบเอ๊ะทำเองยากไหมอ่ะก็ต้องบอกว่าอส่วนทำเองไม่ยากเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่าไม่ยากเลยนะคะ Home cooking นะคะอย่างเราๆอย่างมือสมัครเล่นนะคะหรือจะเป็นมือจริงจังแล้วก็แต่นะคะสามารถที่จะทำได้ถ้ามื้อถัดไปนะคะนึกอะไรไม่ออกลองทำอส่วนดูแล้วกันนะคะที่วันนี้แม่ครัววิทย์ได้นำมาฝากกัน การทำอาหารนะคะที่เราเรียกกันว่าอส่วนก็ต้องบอกอยู่ว่าหลายๆคนพอพูดถึงก็จะนึกถึงลักษณะ รูปลักษณ์ที่เป็นแป้งนะคะบางคนก็จะนึก ภาพเป็นอส่วนที่มีแป้งทอดกรอบเหมือนหอยทอด บางคนก็จะนึกถึงอส่วนที่มีความนิ่มเหนียวเป็นเหมือนแป้ง นำมาผัดนำมาคลุกกับวัตถุดิบองค์ประกอบนะคะก็ต้องบอกว่าก็มีความหลากหลายในตัวของเขาอีกแต่วันนี้นะคะอส่วนที่แม่ครัววิทย์นำมาฝากกันเนี่ยเป็นอส่วนแบบแป้งนิ่มแล้วก็ ใช้ องค์ประกอบวัตถุดิบเนี่ยเป็นหอยนางรมหรืออส่วนหอยนางรมนั่นเองค่ะการที่เราจะทำอส่วนหอยนางรมนะคะวัตถุดิบหลักของเราเลยเนี่ยก็จะเป็นหอยนางรม ก็ต้องบอกว่าหอยนางรมเนี่ยนะคะก็จะมีในส่วนที่เป็นทั้ง โปรตีนไขมันนะอย่างที่บอกมีคอเลสเตอรอลก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ทานอาหารให้มีความหลากหลายในทุกๆมื้อแล้วก็มีในเรื่องของไขมันเพราะว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ต้องใช้น้ำมันในการผัดนะคะในการเอาแป้งมาทอดก็มีองค์ประกอบรวมถึงคาร์โบไฮเดรตจากแป้งและก็ องค์ประกอบต่างๆที่ได้จากเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นโซเดียมหรือน้ำตาลนะคะอันนี้ก็มีมาในอส่วนนั่นเองอส่วนมี ส่วนผสมดังนี้ค่ะครั้งนี้เราใช้หอยนางรมนะคะก็ใช้ประมาณ1ถ้วยนะคะในการทอดแต่ละครั้งนะคะก็ดูขนาดในส่วนของอุปกรณ์ที่เราให้ความร้อนจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะก็จะเหมาะกับการทำในบ้านในครัวเรือนนะอยู่คอนโดนะก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็องค์ประกอบของแป้ง จริงๆก็มีหลากหลายสูตรนะใช้แป้งข้าวโพดนะหรือแป้งต่างๆนะแต่ถ้าอยากให้ใส ควรใช้แป้งมันสำปะหลัง แป้งที่ได้ตอนสุกเนี่ยจะมีความใส มากกว่าแป้งอื่นๆนะก็คือแป้งมันสำปะหลังนั่นเองอะ ใช้หอยนางรมสัก 1-2 ถ้วยใครชอบมากชอบน้อยใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะประมาณ3ช้อนโต๊ะน้ำเปล่านะก็ใช้น้ำเปล่าที่เป็นน้ำเปล่าเย็น1ถ้วยไข่ไก่นะคะ 1-2 ฟอง แล้วก็เครื่องปรุงในกลุ่มของน้ำมันหอยนะคะ2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีในส่วนของผักที่เราใส่ว่าจะเป็นถั่วงอกตามชอบนะคะ1ถ้วยหรือจะเป็นต้นหอมผักชีซอยพริกไทยป่นกระเทียม ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะในการทำอส่วนหอยนางรมเมื่อเราเตรียมทั้งหมดนี้แล้วนะคะเราจะทำยังไงดี เรามีหอยนางรมแล้วซื้อแล้วล้างทำความสะอาดให้ดีนะจะเป็นหอยนางรมสดเราก็จะนำมาผสมเข้าด้วยกันกับเครื่องปรุงต่างๆโดยเฉพาะแป้งเราใช้แป้งอะไรเราจะใช้แป้งมันสำปะหลังอย่างเดียวไหมหรือจะใช้แป้งผสมกับแป้งเท้าแป้งข้าวโพดก็ผสมให้เข้ากันนะคะละลายกับน้ำเย็นนะคนให้เข้ากัน แล้วก็ เติม ในส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะเข้าไปเลยในแป้งน้ำตาลซอสหอยซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจากนั้นใส่เนื้อหอยนางรมลงไปในชามแล้วก็คนไว้ให้เข้ากัน พักไว้ประมาณ 5-10 นาทีให้ส่วนผสมและแป้งเนี่ยเข้ากันกับตัวหอยนางรมเอาไว้จากนั้นนะคะเมื่อเข้าที่ดีแล้วนะคะหรือว่าแบบกำลังจะทำแล้วแหละเราก็จะมาเตรียมในส่วนของภาชนะที่จะทำอส่วนก็คือกระทะเทฟลอนนะคะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะเพื่อป้องกันปริมาณน้ำมันที่มากจนเกินไปเพราะว่าเทฟลอนก็ช่วยในเรื่องของการไม่ติดกระทะอยู่แล้วแล้วก็ ใส่กระเทียมสับละเอียดลงไปผัดจนหอมหอมยังไงก็คือผัดให้สีของกระเทียมเนี่ยออกเหลือง เหลืองเหลืองทองทองหรือออกน้ำตาลหน่อยนะคะก็จะมีความหอมของกระเทียมชัดเจนขึ้นเราสามารถรับรู้ประสาทสัมผัสของความหอมเนี่ยได้เลยทันทีเมื่อกระเทียมเนี่ยมีความสุกมากขึ้นจากนั้นก็จะใส่ถั่วงอกลงไปผัดให้สุกบางที่เนี่ยจะเติมน้ำส้มสายชูลงไปในถั่วงอกนิดหนึ่งด้วยเพื่อให้ถั่วงอกเนี่ยเขามีความกรอบแล้วก็รสชาติที่มีรสชาติในตัวออกเปรี้ยวนิดๆเพิ่มเติมนะคะคราวนี้ก็ตักมาใส่จานแล้วก็พักไว้สำหรับถั่วงอกจากนั้นใช้กระทะใบเดิมเนี่ยแหละค่ะเติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยพอร้อนนะคะก็ใส่กระเทียม สับลงไปอีกคราวนี้เราจะผัดในส่วนของตัวที่เป็นอส่วนผัดจนหอมเลยแล้วก็ใส่ไข่ยีให้ไข่เนี่ยสุกทั่วกันจากนั้นใส่ส่วนผสมแป้งอส่วนทั้งหมดลงไป คนให้เร็วเร็วเร็วจนแป้งเนี่ยข้นเหนียวจากเป็นน้ำแป้งสีขาวๆขุ่นๆก็จะกลายเป็นนะคะเนื้อแป้งเหนียวเหนียวหนืดๆนะคะแล้วก็มีลักษณะ สีใสคนจนแป้งเนี่ยใสทั่วกันทั้งกระทะแป้งสุกแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่จานที่มีถั่วงอกเอาไว้ ตกแต่งนะคะด้วยผักชีนะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด แล้วน้ำจิ้มรสเด็ดทำยังไงดีทำเองได้ไหมก็ได้นะคะถ้าทำน้ำจิ้มรสเด็ดเองง่ายๆนะคะก็จะใช้ในส่วนของน้ำจิ้มไก่กับซอสพริกในอัตราส่วน1:1หรือลองไปปรับตามความชอบก็ได้นะคะผสมเข้าด้วยกันก็จะเป็นน้ำจิ้มที่คู่กับอส่วนหอยนางรมที่ทำเองที่บ้านได้แบบง่ายๆง่ายๆนั่นเองค่ะก็เป็น1เมนูนะคะที่แม่ครัววิทย์นำมาฝากกันนะคะคิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะลองทำกันดูนะถ้าใครชอบเมนูนี้เหมือนแม่ครัววิทย์แล้วก็ลองทำดูรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะก็มีก่อนที่จะ หมดนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอฝากคุณค่าทางโภชนาการของอส่วนหอยนางรมจานนี้กันหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ต่อ1จานนะ1หน่วยบริโภคของเราเนี่ยนะคะก็จะให้คร่าวๆตามที่ได้บอกไปนะคะในวัตถุดิบเนี่ยให้พลังงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ510นะคะแคลอรี่ แล้วก็มีในส่วนของปริมาณไขมันนะอยู่ประมาณ 41% มีในส่วนของโซเดียม 26% โพแทสเซียม 25% นะก็จากไข่นะอะไรพวกนี้องค์ประกอบเป็นหลักคาร์โบไฮเดรตจากแป้งนะคะจากอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้เยอะก็จะได้ปริมาณแป้งเยอะก็โดยรวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ 16% นะคะแล้วก็มีโปรตีนที่ได้นะคะ 41% แล้วก็นอกนั้นยังมีวิตามินต่างๆวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D B6 B12 B1 B2 วิตามิน B3 วิตามิน E วิตามิน K รวมถึงแร่ธาตุอย่างแคลเซียม เหล็ก แล้วก็ซิงค์แล้วก็ฟอสฟอรัสก็สามารถที่จะ ได้นะจากอส่วนหอยนางรมที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะที่มาฝากคุณผู้ฟังนะในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับเรื่องของการทำอาหารเองที่บ้านหวังว่าคุณผู้ฟังคงอยากที่จะลองทำดูเลยนะคะในสุดสัปดาห์นี้นะคะก็ลองสักหนึ่งเมนูนะคะหรือมีเมนูอื่นแนะนำที่ว่าทำง่ายมากนะทำที่บ้านแล้วอร่อยด้วยเนี่ยไม่แตกต่างจากเราไปซื้อนะคะข้างนอกเลยนะมาแชร์กันก็สามารถที่แลกเปลี่ยนกันได้ตามช่องทางต่างๆนะคะอย่างจะเป็น YouTube Facebook นะสามารถ มาพูดคุยกันได้เลยนะส่วนในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก Facebook หอมมัตตบะนะคะแล้วก็ www.ofm.co.th www.anda.co.th www.cookpad.com www.calforlife.com Calorie นะคะที่มีข้อมูลดีๆให้แม่โควิดได้รวมมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากคุณผู้ฟังติดตามกันส่วนในสัปดาห์นี้นะเวลาหมดลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ